สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนนะคะ กับเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนจะมาทำคลิปตอบคำถามนะคะ ที่มีพี่ๆนะคะ ทักเข้ามาถามว่านะคะ ปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาออกกำลังกาย แต่ว่าถ้าเราทานโปรตีนไปด้วย ทานกาแฟไปด้วย ทานพัดเข้าไปด้วยนะคะ ที่ช่วยเร่งเผาผลาญเนี่ย แล้วเรานะคะ มีเวลาแค่เดินอย่างเดียว เราสามารถที่จะลดหุ่นหรือว่าลดไขมันได้ไหมนะคะสำหรับวันนี้แอนจะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ ซึ่งแอนจะบอกเลยนะคะว่าการที่เราแค่ขยับตัวเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าเวลาที่เราขยับร่างกายนะคะ เพิ่มมากขึ้นแล้วแค่การเดินเนี่ยมันจะทำให้เราเผาผลาญนะคะ พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นไหม ยังไงการขยับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ การเผาผลาญมันต้องเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ความสำคัญในการที่เราจะลดหุ่นหรือว่าลดไขมันได้ไหมนะคะ อีก part หนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆ นั่นก็คือเรื่องของการทานค่ะทุกคนค่ะนะคะ ให้โฟกัสไปที่เรื่องของการทานนะคะ เพราะการทานมีผลกับเรื่องหุ่นหรือว่าเรื่องรูปร่างของเราเนี่ยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ ซึ่งการทานเนี่ยเราสามารถทำควบคู่ไปกับการที่เราขยับตัวเพิ่มขึ้นนะคะได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกทานนะคะ เปลี่ยนจากเมนูทอดเมนูผัดนะคะ เปลี่ยนเป็นเมนูนะคะ เปลี่ยนเป็นเมนูต้ม เมนูนึ่งนะคะ แล้วก็นะคะเพิ่มเพิ่มสารอาหารนะคะ ประเภทพวกโปรตีนนะคะ เพิ่มขึ้น หรือใครนะคะที่นะคะทานโปรตีนโบต้าพีอยู่แล้วก็สามารถทานควบคู่ไปกับโปรตีนจากเนื้อนะคะ จากเนื้อสัตว์ต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนเมนูที่เราทานเนาะจากผัดจากทอดนะคะ เป็นเมนูที่ต้มนึ่งนะคะมากขึ้น แล้วก็เพิ่มไฟเบอร์จากมื้ออาหารนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะทำให้พวกการย่อยการดูดซึมรวมไปถึงการนะคะ การที่เรากินไฟเบอร์เพิ่มขึ้นเนาะเขาก็จะช่วยในเรื่องของการดูดซับนะคะ น้ำตาลแล้วก็ไขมันนะคะ ในอาหารของเราเนี่ยค่ะ ให้ถูกขับออกมาทางอุจจาระของเรานะคะ ก็จะช่วยนะคะทำให้เรื่องของการลดหุ่นแล้วก็ลดไขมันนะคะ เห็นผลเร็วขึ้นนั่นเองนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะที่กำลังนะคะ รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วการที่เราเดินเนี่ยจะทำให้การเผาผลาญเพิ่มขึ้นได้หรือเปล่านะคะ ของแอนนะคะก็มีรีวิวของลูกค้าท่านหนึ่งนะคะที่นะคะทานโปรตีนโบต้าพีแล้วก็ร่วมกันกับการที่ขยับร่างกายมากขึ้นนะคะ ด้วยการเดินนี่แหละค่ะทุกคนคะนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนะคะ ก็สามารถมีหุ่นที่ firm กระชับนะคะ แล้วก็น้ำหนักลดลงได้เลยนะจ๊ะสำหรับใครนะคะที่สงสัยในข้อคำถามนี้อยู่นะคะ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะคะ จะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด สี่ ช่องทางค่ะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสอง ไลน์ นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า หรือจะเป็นช่องทางที่สี่นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามานั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆ โปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ